ครับสวัสดีครับก็เมื่อกี้เล่นแบบเต็มๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูในแต่ละท่อนนะครับว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ คอร์ด C จะจับนี้นะครับ2นิ้วนะครับ C major 7 C major 7 F major 7เดี๋ยวผมจะเล่นแบบช้าๆนะครับ นี้นะครับเดี๋ยวจะไปทีละคอร์ดนะครับคอร์ด C ก่อนนะครับ คอร์ด C นะครับเริ่มใหม่นะครับ C major 7 นะครับ เปลี่ยนนิ้วชี้นะครับ ยกนิ้วนางนิ้วก้อยออกนะครับนิ้วกลางนิ้วก้อยนะครับ ดูเป็นคอร์ดนะครับ C major 7 นะครับ สไลด์มาช่องที่5นะครับ สาย1นะครับช่องที่3 Pull off นะครับ Pull off นี่ก็คือลักษณะของการดีด แล้วก็ใช้นิ้วที่กดเนี่ยเกี่ยวนะครับ ให้เป็นเสียงหนึ่งข้างบนนะครับ C major 7 ใหม่นะครับ คำว่าเรานะครับ สไลด์จากช่องที่5นิ้วนางนะครับ แล้วก็ pull off นะครับ pull off เป็นช่องที่1สาย2นะครับ ดูใหม่นะครับ C major 7 นะครับ เดี๋ยวเล่นให้ต่อเนื่องนะครับ คอร์ด F นะครับ จะมีลักษณะของการดีดเป็นคอร์ดก่อนนะครับ แล้วก็ hammer on นะครับ hammer on นี่มาช่องที่3สายที่2นะครับโดยใช้นิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ดีดอีกหนึ่งทีนะครับ สายที่2นะนิ้วที่1ช่องที่1นะครับ คอร์ด F นะครับ แล้วก็ตบนะครับ แล้วก็เกานะครับ คอร์ด F ใหม่นะครับตรงพบกันนะครับพบกัน แล้วก็ ตบนะครับเล่นคอร์ดนะครับ เป็นลักษณะของการสไลด์นิ้วก้อย ไปหนึ่งช่องแล้วรีบกลับนะครับ รวมตั้งแต่ท่อนแรกนะครับ